Hello สวัสดีจ้าเด็กๆ ศิลปะกับครูโบมาแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาขีดขีดเขียนเขียนนะคะ ให้นักเรียนรู้จักลักษณะของเส้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างจากภาพนะคะ นักเรียนลองเดาดูว่า เส้นแต่ละเส้นให้ความรู้สึกอย่างไรค่ะ เส้นตั้งให้ความรู้สึกสูงสง่ามั่นคง แข็งแรงหนักแน่นและซื่อตรง เส้นนอน รู้สึกกว้าง สงบ เรียบ นิ่ง และผ่อนคลาย ต่อไปค่ะ เส้นเฉียง รู้สึกเคลื่อนไหว รวดเร็ว แต่ไม่มั่นคงค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นหยักค่ะ รู้สึกไม่เรียบ อันตราย ขัดแย้ง และน่ากลัว เส้นโค้งนะคะ อ่อนไหว สุภาพ อ่อนโยน นุ่มนวล แล้วก็ช้าๆ ดุจสายน้ำนะคะ เส้นโค้งแบบก้นหอยค่ะ รู้สึกเคลื่อนไหว คลี่คลาย แล้วก็เติบโตค่ะ ดูแล้วรู้สึกสวยงามมากเลยนะคะ เส้นนี้ครูว่า ไปต่อกันเลยค่ะ เส้นประค่ะทำให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง ไม่ชัดเจน แล้วก็ให้ความรู้สึกเครียดค่ะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนได้รู้จักความรู้สึกของเส้นต่างๆกันแล้วนะคะ ครูจะมอบหมายภารกิจให้นักเรียนนะคะ เป็นภารกิจอะไรนั้น ไปดูกันเลย ว้าว ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสมีความสัมพันธ์กับเรื่องของเส้นยังไง มาดูกันค่ะ คำสั่งมาแล้วค่ะ คำสั่งที่ 1 ใส่ลวดลายเส้น 2 หลายๆรูปแบบ 3 ตามจินตนาการค่ะ ครูคิดว่าหลายๆคนตอนนี้นะคะ มีไอเดียผุดขึ้นมาแล้วนะคะ ว่าเราจะใส่ลวดลายต้นคริสต์มาสของเรายังไงนะคะ แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะคะ มาดูตัวอย่างที่ครูเก็บภาพมาฝากค่ะ อันนี้นะคะเป็นภาพขนนกนะคะ แล้วก็ใส่ลวดลายลงไปบนขนนก อันนี้ก็เป็นภาพขนนกเช่นกันนะคะ ครูเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ขอบคุณเจ้าของภาพด้วย นักเรียนวาดภาพต้นคริสต์มาสเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ลวดลายเส้นทั้งหมดนี้ลงไปนะคะ งานศิลปะนะคะ ไม่มีใครเหมือนเรา และเราก็ไม่เหมือนใคร มีชิ้นเดียวในโลก นักเรียนอย่าลืมตั้งใจทำนะคะ ฝากไว้ให้คิด Don't worry ไม่ต้องกังวลค่ะ On time ตรงเวลานะคะ และ Don't forget อย่าลืมส่งงานคุณนะจ๊ะ Bye.